สวัสดีครับ thaiangler.tv ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ครับ ตอนนี้เรามาลงเรือ ไต๋หยามไตคนเก่ง ทริปนี้จะเป็นทริปที่ หา ปลาม้าตอนกลางคืน นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไง แต่ก็มาลงเรือไต๋หยามแล้วความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับ ก็เชิญติดตามชมทริปกลางคืนของ Angler Trip ในวันนี้ครับ การที่เราจะเอาอุปกรณ์มาตกปลาม้านะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ตีสายไปไหนไกล เราจะใช้อุปกรณ์ที่ เล็กแต่แข็งแรง นะครับ รอกไม่ต้องใหญ่มากสักเบอร์1,000นะครับ เบอร์ 2,000 ก็ยังได้ คันเบ็ดเนี่ยก็ตั้งแต่คัน5 ฟุต นะครับ ก็สามารถใช้ได้ แต่เรื่องของสายนี่สิ เนื่องจากว่าปลาม้าเนี่ยมีขนาดที่มัน ใหญ่ได้อย่างสมมติว่าบางตัวนี่ก็ ทะลุ4 โล 5 โลนะครับ ตรงนั้นเนี่ย เราต้องเผื่อใจว่าจะโดนสัตว์ใหญ่ด้วย สายเนี่ยมีสัก12 ปอนด์15 ปอนด์ ก็ถือว่ากำลังดี แต่ถ้าคิดว่าอยากจะลุ้นนะ8 6 พอได้ แต่โอกาสเสียก็มี นะครับ จะเป็นเบสหรือจะเป็นสปินเนี่ยได้หมด นะครับ ขอให้พิกัดคันพิกัดสายอยู่ตรงนั้น ก็สามารถ มาสนุกกับปลาม้าได้ เฮ้ยทำไมเบาอะ ไม่รู้สิครับ ตะกั่วมันใหญ่หรือว่าอะไรครับ นะฮะ แต่คงไม่ใช่ปลาม้า ได้ปลาเพื่อนมา ปลาดุก ปลาดุกครับ ปลาดุกไม่ทะเลด้วยครับ ดุกทะเลด้วยครับ มีเงี้ยงสามเงี้ยงตำหลังดีแท้ ตำปุ๊บปวดปั๊บกลับบ้านเลย นะครับ ปลาม้าดำไม่เอาแล้วนะ
มาแล้วอาทิตย์ที่แล้ว
ตกปลาม้ากลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็แสงน้อยแล้ว
เสาร์อาทิตย์ผมไม่ว่าง
แล้วก็ สมาธิของการตกปลาม้าเนี่ยเราก็จะเพ่งไปที่ปลายคันเบ็ด
ครับผม
นะครับซึ่งถ้าปลายคันเบ็ดเนี่ยมันเป็น
ครับ
มีสารเรืองแสงหรือว่า ใส่ขาวๆไว้นะครับมันก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้น
ตอนนี้
ตอนนี้ผมก็จะหัวพลิกไปพลิกมาเพราะหวาดระแวงเพราะเมื่อกี้เนี่ย
จะไล่
ก็ได้ ปลาดุกไปตวงละ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ วันนี้เราจะมาหาปลาม้ากัน นะครับเดี๋ยวดูติดตามดูว่าจะเป็นยังไง
นั่งตก
ล็อกแรกหน่อยนะครับไปไปมามาไปไปมามาอยู่อย่างนี้เพราะว่า ชิงช่วง นิดเดียวเองปลาม้าเนี่ย ดูต่อครับ พวกนี้เราเรียก
ว่างเลย
ว่ากุ้งต๊อก หรือว่ากุ้งดีดขันนะครับ
กุ้งขาวก็กิน
สังเกต กล้ามมันจะใหญ่
ปีแล้วก็กุ้งขาว
ข้างเดียว
กุ้งขาวก็กินกุ้ง
นะครับ นี่เราต้อง
เป็นเหยื่อเป็นอีกเดียวตีใส่ไปกินหมดอ่ะ
จับให้ดีนะครับถ้าจับไม่ดีมันก็จะดีดใส่ มือเรา นะครับ
บอกว่าน้ำท่วม ถึงไปถ้าไปอยู่ที่ไทยถึงไปอยู่นู่น ท่วมพอน้ำปีนี้ตกท่วมมาตกว่าทุกอย่างสู้เยอะ พออยู่
เวลาเกี่ยวก็จะเอาตัวเบ็ดเนี่ยเข้าหลังมัน
ม้ามันถึงสิ้นปีไหม ม้าไม่ถึงสิ้นปีครับม้านี่จะตกได้ทีก็เดือนมกรา อีกรอบเดียวตรงสามแยก รอบสุดท้ายกลางวัน ผมต้องดูด้วยครับว่าเขาจะขึ้นจะลงอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
อยู่ประมาณอย่างนี้นะ ถ้าเหยื่อก็แข็งแรง กระเด้นกระดอนได้ดีนะครับ
พูดยากนะช่วงนี้
อย่างเงี้ย จะเรียกปลาม้าได้ดีครับ ลักษณะการเข้ากัดเหยื่อของปลาม้านะครับ
แล้วลงไปข้างล่างด้วย
พอเห็นว่าเหยื่อไม่ตาย ก็เลย ขย้ำแล้วก็ดึง จังหวะนั้นก็คือจังหวะที่คันเนี่ยจะกดตัวลงไป ทุกคนที่ตกปลาม้าก็จะรอคอยจังหวะนั้น นะครับ เราก็รอ ถ้าปลาม้ามันไม่กินเนี่ยนะครับ เราก็ ย้าย หาที่ที่มันดีกว่า ตอนนี้เราก็บ่ายหน้าขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะครับ แผนของไต๋หยามเนี่ยก็คือตกจากปลายน้ำ แล้วก็ขึ้นไปต้นน้ำไปเรื่อย ค่อยๆทยอยแวะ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 ไปเพื่อที่ขากลับเนี่ยเราจะได้ล่องตามน้ำลงไป ซึ่งก็จะกลับได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เดี๋ยวดูว่าไต๋หยามจะพาไปแวะหมายไหนครับ อีกดตู้ แล้วก็หายไป ไม่มีสัญญาณตอบรับจากปลายสายครับ ไม่ใช่ปลาม้าครับ อ่ะย้ายเลยพอตกปุ๊บไม่ใช่ปลาม้าปุ๊บไตบอกว่า ผมทำให้โชคไม่ดีนะครับเขาเลยย้ายหนีครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะเป็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ว่าก็มีสัญญาณอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันกลับ จากตอนแรกเป็นน้ำขึ้น ตอนนี้กำลังจะแปลเป็นน้ำลง ผมคิดว่าช่วงหัวน้ำแบบนี้ น่าจะเป็นอีกจังหวะหนึ่ง ที่พอได้ลุ้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลยนะมันก็กัดบ้าง เหยื่อเละบ้าง นะ ส่วนไตก็บอกว่าเวลาขาถูกแทะเนี่ย เป็นปลาม้าใหญ่ครับ
ก็มีฮาว่า
มากระไต๋หยามเนี่ยปลาอย่างนี้เนี่ย ปล่อยได้ปล่อยให้มันโตเถอะครับ ไต๋หยามเขาบอกว่า <coughs> ต่ำกว่าโลก็อย่าเอากลับเลยมันโตได้เยอะกว่านี้ ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราหาตัวใหม่ โลอัพ แต่กิน
หมดแล้ว
กินอีกแล้วครับ โอ้ย เป็น เป็น จังหวะน้ำมันนะครับตกปลาม้านี่ต้องรอ จังหวะน้ำ แหมแต่มัน น่าเสียดายครับ มันก็ไซส์ต้องปล่อยนะเพราะว่าอย่างที่บอกกติกานะครับต่ำกว่าโลอย่าเอากลับบ้านเลย นะครับ ปล่อยแล้วรอดครับเดี๋ยวปล่อยดีกว่า
ปล่อยปลาม้าต้องโยนนะครับ ต้องมาไปดึงไม้ไผ่โยนปุ๊บดึงเข้าไป
รอดยากเหมือนกันนะ รอดไหมรอดแล้ว ครับสำหรับชุดอุปกรณ์ปลายสายนะครับสำหรับในการตกปลาม้า นะครับ เราก็พอเรามีรอกคันสายอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยเราก็มาดูที่เรื่องของอุปกรณ์ปลายสาย อุปกรณ์ปลายสายนี่ แสนจะง่ายเลย นะครับ มาดูที่ตัวเบ็ด นะนี่วิธีการเกี่ยว นะเกี่ยวกุ้งพร้อมเลยนะครับใช้ตัวเบ็ดขนาดเล็กครับ ตัวเบ็ดก็ประมาณสัก เบอร์10นะครับ เบอร์10นะกำลังดีหรือว่าใหญ่สุดก็ไม่น่าจะเกิน เบอร์8นะ แต่ว่าเบอร์10นะควรจะเป็นที่ใช้แล้วก็สายหน้าเนี่ย ในการตกกลางคืนเราก็จะใช้สายเอ็น นะครับ ให้มี ขนาดสายเอ็นเนี่ยก็จะยาวอยู่ที่ประมาณสัก 30-40 เซนนะครับ แล้วก็ ที่ขนาดแรงทนความทนแรงดึงเนี่ย 12-15 ได้หมดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าด้วยลูกหมุน นะครับนี้ นี่เป็นลูกหมุนชิงหลิวก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็โอเคใช้ได้แล้วก็มีลูกปัด นะครับเพราะว่าลูกหมุนมันเล็กนะฮะกันลูกหมุนมันมุดเข้าไปในตะกั่วแล้วก็ตะกั่ว ไอ้ที่ตัวตะกั่วเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสภาพความแรงของน้ำ ในตอนนั้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆแหละครับ ตกปลาเนี่ยเรื่องการเปลี่ยนตะกั่วเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตะกั่วเนี่ยโอกาสได้ปลามันก็จะน้อย นะครับ ก็ นี่คือชุดอุปกรณ์ปลายสายในการตกปลาม้า Night Fishing ของเรือไต๋หยามครับ
สวิง ตัวไม่โตเท่าไหร่หรอก
สวิงอยู่ไหน
สวิงเล็กมาก
สวิงอยู่ไหน
อยู่
นู่นนู่นพี่ง่ายกว่าไหม
ถ่ายเป็นหลักฐานก่อนถึงหลุดไปผมก็จะถือว่าได้ปลา
ง่ายกว่า
ต้องไซส์นี้ครับ ไต๋หยามถึงให้เอากลับบ้านได้ เอาอย่าพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
เอา ผมรอดตัวแล้ว เนี่ย
ป้ายแดง
ปลาฝูงเห็นไหม
มันเริ่มงับกันแล้ว
นี่จับเริ่มจับฝูงแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มกัดกันแล้วนี่มีรอยกัดคนโตนะ
อืมก็สายเดียวกันแหละพี่ ใช่ไหม
ตอนนี้เขาโขงอยู่นี่
ขยับตีบ่อยๆครับ
อื
ขยับ
ม
นี่ปอเห็นไหม
ครับเห็นครับ
ปอเห็นไหมนี่คือปลาม้าปอ
บางปะกงใหญ่ใหญ่มากไม่อย่างปลาม้า
อ๋อปลาม้าที่เขาเคยได้กันนี่ก็อยู่ประมาณ10 โล20 โลอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยังมีไหม
ยังได้อยู่ปีที่แล้วก็ยังได้กันอยู่
ไซส์เท่าไหร่
14 โลที่ได้14 16 โล
แล้วอย่างนั้นเขาใช้สายเท่าไหร่
ที่เขาได้ ชาวบ้านก็เข้าเบ็ดแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่แล้วเอาอย่างคนตกปลาที่มา
คนตกปลาเคยได้กันเต็มที่10 โล9 โลกว่า10 โลที่ตกกันได้
แล้วอย่างชุดอุปกรณ์เล็กๆอย่างผมนี่จะไหวกันหรือ
ที่ได้8-9 โลนี่สายประมาณ8 ปอนด์10 ปอนด์เอง
ปลาม้าไม่วิ่งอ่ะสิอย่างนี้
ไม่สู้เท่าไหร่ครับแต่ว่าเล่นนาน
แล้วก็ได้เท่ตรงมันใหญ่
ใช่ โอ้ยนี่
อย่าถ่ายนะ
ครับนี่ครับปลาอุกเสียตกปลาอุกโดยตรง
อย่าถ่าย
เก็บไว้หน่อย
อย่าถ่ายนะ โอ้ย
นี่ไงเสียตกปลาอุก
โอ้
ตีตรงนี้นะพี่หยามแล้วก็ อย่างการตกปลาม้าเนี่ยมาฤดูไหนดีที่สุด
ก็เป็นในช่วงฤดูหน้าฝนหน้าน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ย ครับ
แต่ว่าแต่ละปีไม่เหมือนกันใช่ไหม
แต่ละปีไม่เหมือนกัน
อย่างนี้ก็ต้องแบบมาสอบถามมา
ก็ต้องโทรสอบถามกันอยู่เรื่อยครับมียางอะไรยางเงี้ยตลอดนะครับ
อ๋อขอบคุณมากไต๋หยาม
ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆในเว็บเขาฟังหน่อยนะ
ได้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ปลาม้าหมายไต๋หยามนะครับแล้วก็พอดีเพื่อนดูเหมือนจะเป็นอหิวานะครับไอแคกแคกแคก
ช้อนแรงหลุดปลาหลุดได้เหรอวะ
ก็เพื่อนก็ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรมากไปกว่าช้อนปลานะครับแล้วก็ตกพวกปลาอุกไม่ให้มากินปลาใหญ่ แต่จริงๆเนี่ยบรรยากาศตกปลาจริงมันต้องอย่างนี้นะ แล้วก็ สายคีบครับเอากลับบ้านได้ ขอบคุณครับพี่ปองนี่เขามือ พี่ปองนี่เขามือนี่นะ มือช้อนนะครับเขาไม่ใช่มือตกนี้ มือตกชิงหลิวกระโห้22 โลพี่ปองไม่ใช่ไก่กา
พี่ยกขึ้นอีก
นะครับนี่ปลาม้า size keeper ครับไปเดี๋ยวเราปลดปลาแล้ว
ลีลา โอ้อายเขา
เก็บม้าซะเร็วครับ ไม่เถียงมันสู้ ไม่แพ้
โอ้ โห
โอ้โหไม่แถ
บอกแล้วในของใหญ่ ขาด
สงสัย จะได้ปิดคลิปอย่างที่บอกนี่นะครับเนี่ย จะเป็นปลาอุก หรือจะเป็นปลาม้า ก็คงได้ปิดทริปเพราะว่านี่คือเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับ สนอกสนใจจะมา เรือไต๋หยามก็ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏนะครับ แล้วก็ ลองติดตามดู ว่า จะมี ปลาช่วงไหนเข้าอะไรก็โทรหาไต๋หยามนะครับเพราะว่าปลาแม่น้ำเนี่ย เปลี่ยนทั้งปีครับโอเคครับสวัสดีครับ เพราะว่าวัดแววครับ <laughs>